สวัสดีนะคะ <laughs> YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะเอาว่าวอีกแล้วนั่งว่าวอีกแล้วนะคะ FC น้องลาทั่วโลกทั่วประเทศคือเก่าค่ะนะคะกำลังจิไปเฮ็ดงานนะคะเดี๋ยวขอนั่งว่าวจักหน่อยเด้อนะคะ <laughs> นั่งว่าวเรื่องน้องลาคือเก่าค่ะนะคะแต่ว่ามีหยังดอกกับพี่พลอยก็นั่งอ่าเว้าเรื่องน้องหลามาประจำอยู่แล้วปีกลัวมาแล้วเนาะนะคะกำลังว่าจิไปเฮ็ดงานค่ะนะคะนั่งเว้าเรื่องน้องก่อนนะคะ เป็นจังไดเด้อนะคะข่าวข่าวน้องหลานะคะพี่พลอยก็ยังเห็นน้องไปดีอยู่เนาะนะคะ ดีนะคะ งานต่างๆก็เดินหน้าก้าวหน้าเนาะนะคะ อี พี เก้าก็จะวันที่แปดธันวาแมนโบนะคะ บัตรลุงเต้ก็ขายได้หลายหลายพี่พลอยเข้าไปฟังนะคะ อ่าลุงเต้ขายได้อีกอีกอีกหกสิบกว่าใบหรือว่าเจ็ดสิบนี่แหละนะคะครบพันหานะคะ ได้หลายอยู่เนาะนะคะ เราเหลือเวลาอีกหลายมือมื้อนี้วันที่ สิบเจ็ดนะคะ มื้อนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์เนาะเมื่อวานนี่ผู้ใดร่ำรวยกันได้เนาะนะคะ <laughs> อ่านะคะ เรื่องราวดีๆของน้องหลากกำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆเนาะนะคะซุมว่าก็ว่าไปเถอะนะคะอ่านะคะอีเหียวก็โดนว่านะคะอย่าว่าอีเหียวหลายเด้อนะคะ เดี๋ยวถ้าว่าอีเหียวหลายนะคะอีเหียวมันก็บ่ได้โกรธดอกนะคะ อีเหียวมันก็บ่ได้โกรธดอกนะคะ ว่าอีเหียวมันก็เป็น FC ของน้องหลาเนาะนะคะฮักน้องหลาคือเก่าฮัก FC นำกันนะคะ อีเหียวก็บ่โกรธดอกอยากว่าอีหยังก็ว่าไปโลดนะคะเพราะว่าอีเหียวบ่ได้ไปฟัง <laughs> อีเหียวบ่ได้ไปฟังพี่พลอยก็เลยบ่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 โกรธบ่หยังอยากว่าให้ว่าไปโลดนะคะ ว่าเป็นแบบคอนเทนต์ก็บ่ได้ว่า แต่ถ้าคุณว่าเขาแบบเสียหายอีนั่นอีนี่แบบเสียเสียหายเขาเอาคุณแน่นอนนะคะบ่ต้องย้านนะคะเขาเก็บข้อมูลนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เก็บข้อมูลช่วยกันอยู่แล้วนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เก็บข้อมูลนะคะช่วยกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อย่าไปเว้าดีหลายนะคะ อีบางช่องนะนะคะ อีบางช่องที่ว่าไร้สาระนะเว้าดีแล้วนะคะขนาดมาอยู่เมืองไทยแท้ๆนะคะ มาอยู่เมืองไทยก็ยังมาทำโตแบบว่าโอ้โหเออนะคะ เราก็เที่ยวไปด่าคนนู่นด่าคนนี้นะคะ อีเฮียวนี่โดนด่าแท้นะคะ อีอีช่องนั่นนะอีช่องใบนาดน่ะนะคะ เออนะคะ แปลกมากเลยนะคะ เออได้เออได้ยินข่าวเขาบอกว่าโหได้อีเฮียวจังเลยนะคะทั้งที่มาอยู่ประเทศเขาแท้ๆนะคะ ประเทศเขานะคะ แล้วก็อย่าอย่าไปคุยหลายนะคะ อีอีอีช่องใบหนาดนะนะคะ แล้วก็ได้อีเฮียวหลาย แล้วบ่ต้องไปคุยหลายนะว่าเฮ็ดงานดีจังซั่นเฮ็ดงานดี คุณที่เฮ็ดงานอีหยังเขาก็บ่ได้ว่าคุณดอกนะคะ คุณมาอยู่เมืองไทยคนบ่แม่นคุณบ่แม่นคนไทย เว้นแต่คุณว่ามาแต่งงานกับคนไทยเท่านั้น คุณก็ยังบ่ดีอยู่ดีนั่นแหละนะคะ เราก็อย่ามาเว้าว่าเฮ็ดงานดีจังซั่นจังซี่นะคะอย่ามาเว้านะคะบ่ต้องไปคุยหลายนะคะ คุณที่เฮ็ดงานนี่หยังก็ตามแต่นะคะ ตามแต่เขาบ่มีใครว่าคุณแล้วก็อย่าเดินทะเยอทะยานหลายนะคะ อ่านะคะอย่าบ่ต้องมาคุยค่ะนะคะบ่ต้องมาคุยค่ะว่าเฮ็ดงานดีว่าเฮ็ดงานดีนะคะ ขนาดคนไทยแท้ๆนะคะ เขายังเฮ็ดงานแบบไหนนะคะอย่าจะคิดอีหยังนะคะ แต่แต่แบบแบบคนแบบคุณวางสั่นนะคะ คนแบบคุณนะคะ คนแบบคุณนะคะ ที่ว่าคุณที่มาอยู่เมืองไทยที่มาเฮ็ดงานดีหรือบ่ดีนะนะคะก็ต้องมาคิดดอกว่าดีหรือบ่ดีมันก็เฮ็ดงานคือกันน่ะแต่อย่าคุยหลายอย่ามาเหยียบย่ำกันหลายอย่ามาเหยียบย่ำคนไทย อย่ามาเหยียบย่ำคนไทยแล้วขนาดคนบ้านของคุณแท้ๆคุณยังเหยียบย่ำเลยแล้วคุณก็มาว่าคนไทยนั้นระวังปากคุณไว้นะคะจะบอกให้ฮู้นะคะอีช่องใบหนาดนะคะเออนะคะเขาก็เก็บข้อมูลคุณคือกันนะคะคุณมาอยู่คุณมาอยู่เมืองไทยคุณมาทำงานอยู่เมืองไทยคุณก็อย่าคิดว่าคุณที่อีหยังแหมที่จังสันจังสี่เนี่ยอย่าดูถูกคนไทยนะจะบอกให้หูหูนะคะอีช่องใบหนาดนะนะคะอ่านะคะมีคนมาเว้านะคะมีคนเว้าหลายนะคะเราก็มีเราก็ด่าน้องหลานนี่ผู้เจ้าก็ด่าอีหยังขนาดคนบ้านเดียวกันแท้ๆคุณยังขนาดคนอื่นน่ะเขาเป็นคนไทยเขายังหักเลยนะคะน้องหลาเขายังไม่เคยสั่งเลยแล้วคุณไปเกลียดไปสั่งเขาอีหยังน่ะอ่านะคะอีช่องใบนาดน่ะนะคะ เออนะคะขนาดคอยบ่บ่ได้ไล่สดนะคอยยุ่งที่กับคอยก็มีคนรายงานคอยตลอดคือกันนะคะแต่คอยบ่สนใจอ่ะคอยคอยคอยคิดแต่ว่า คุณบ่ได้มีค่าอีหยัง คนไทยหลายๆคนเขามีชีวิตที่ทำงานทำการที่ดีนะคะเขามีค่านะคะคุณบ่ได้มีค่าเลยนะคะบอกแค่นี้แหละเฉพาะคุณคนเดียวเด้อบ่ได้ว่าทุกคนนะคะไล่คนที่ด่าคือกันนะคะมันก็นิสัยคือกันมันถึงได้ไปกันได้นะคะเออนะคะว่าให้ฟังแค่นี้แหละนะคะว่าให้ฟังแค่นี้อย่ามาอย่ามาด่าหลายนะคะอีช่องใบหนาดนะนะคะบอกแค่นี้แหละนะคะ วุ่นวายจังเลยนะคะมาหามาหากินบ้านเขาแท้ๆนะคะยังเอาเขาไปเว้าจังทุนเว้าจังสี่เอาเขาไปด่าจังทุนเอาเขาไปด่าจังสี่นะคะบ่ได้เอ่ยชื่อไข่เด้อนะคะอย่าอย่าเดือดร้อนถ้าตัวเองเฮ็ดดีแล้วก็ดีแต่เฮ็ดบ่ดีแล้วก็ระวังปากไว้นะคะเขาก็เก็บข้อมูลคุณคือกันเป็นเพราะอีหยังช่องคุณถึงได้แบบนี้นะคะเพราะว่าคุณด่านี่แหละนะคะ เอ ไอ เขาก็เลยบ่ให้อีหยังสักอย่างนะคะเขาจอบอยู่แล้วนะอย่าบอกให้หูเขาจอบอยู่นะคะ บอกให้ฟังแค่นี้แหละขนาดข่อยบ่ได้ไล่สดข่อยยังหูเลยนะคะเออนะคะข่อยก็มีสายคือกันนะคะก็มีสายรายงานคือกันนะคะ เออนะคะไล่พวกปากดีนะนะคะไอ้พวกคอมเมนต์ที่ปากดีๆไอ้ที่บ่มีช่องน่ะนะคะที่ว่าเมียมือคือเคลียร์ไปเคลียร์เคลียร์มานะบ่จักว่าได้กินข้าวบ่บูอ่านะคะถ้าบ่ได้กินข้าวก็กินอย่างอื่นก็ได้เด้อนะคะจะได้มีแห้งจะได้มีสมองจะได้มีสตินะคะว่าจะไปสิดาไปทัวนะคะเว้าเลื่อยเปื่อยนะคะลิ้นลอยๆนะคะเว้าบ่หูเรื่องนะคะหัดกินข้าวกินเอปลาแดนะคะอย่ากินแต่อย่างอื่นนะคะบอกแค่นี้แหละนะคะ เออเฮ็ดให้ให้มีให้มันมีแบบมีสมองที่ว่าพัฒนาแดบ่ใช่ว่าสมองมีที่ว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็มาด่าคนด่าคนด่าน้องหลาด่าช่องนู้นช่องนี้เปรียบเทียบช่อง YouTube ทุกๆช่องว่าเขาเป็นจังสันเป็นจังสี่ไปเปลี่ยนชื่อให้เขาจังสันจังสี่ชื่อตัวเองน่ะนะคะ ก็ก็คิดว่าดีแล้วแม่นบ่นะคะแต่คิดว่าดีแล้วมันก็ดีนะคะแต่คิดว่าดีแล้วคิดว่าดีนะคะก็ด่าคนอื่นอยู่นะคะมันก็เที่ยวว่าด่าตัวเองนะคะด่าผู้หญิงคือกันนะคะก็คือว่าด่าพ่อด่าแม่นะคะถ้าด่าผู้หญิงคือกันนี่ก็ด่าแม่ตัวเองนะคะถ้าด่าผู้ชายนี่ก็ด่าพ่อตัวเองนะคะตัวเองต้องมีพ่อมีแม่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่าไปด่าใครดีกว่านะคะถ้าด่าผู้ชายก็ด่าพ่อตัวเองถ้าด่าผู้หญิงก็ด่าแม่ตัวเองเพราะว่าตัวเป็นผู้หญิงคือกันแม่นบ่ค่ะแล้วก็คนคือกันผู้หญิงคือกันตามเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่าไปด่าซะดีกว่าถ้าอยากด่านะคะก็ด่าไปนะคะก็ด่าพ่อด่าแม่อยู่ทุกมื้อนั่นแหละนะคะอ่าเว้าให้ฟังแค่นี้แหละนะคะเออบ่ได้เอ่ยชื่อไผเด้อเราก็อย่าเดือดร้อนนะคะทำนี้สมองนะคะเออนะคะขนาดบ่ได้บ่ได้ไปสนใจจำมาทำนานายังบ่อยากเบิ่งเลยหูยังบ่อยากฟังเลยก็ยังหูอยู่นะคะก็มีคนมาบอกคือกันนะคะก็ต้องไปสนใจค่ะนะคะไล่สาระนะคะมุ่งหน้าไปที่ว่าน้องหลาอย่างเดียวนะคะ FC นะคะมุ่งหน้าไปที่น้องหลาอย่างเดียวนะคะ อี พี เก้านะคะใกล้มาแล้วนะคะพยายามเข้ากลุ่มกันเด้อค่ะ FC นะคะล่าลำละครแฟนเพจนะคะร้อยสิบเก้าคะแนนนะคะทักไปทางบ้านหักเด้อนะคะธนาคารกสิกรไทยนะคะมีหมายเลขของแอดแอดธวัชชัยอยู่เด้อค่ะนะคะ FC พยายามเข้ากลุ่มค่ะนะคะเข้ากลุ่มเท่านั้นนะคะเพจน้องหลาจะได้ใหญ่เนาะนะคะเพจน้องหลายังน้อยอยู่เลยนะคะพยายามเข้ากลุ่มหลายๆนะคะ FC นะคะน้องหลาจะได้ไปได้สวยนะคะเพจน้องหลาจะได้ใหญ่เนาะนะคะพยายามเข้ากลุ่มค่ะ FC นะคะขอบคุณหลายๆเด้อที่บ่ทิ้งบ่ปะกันกับน้องหลากับพี่พลอยนะคะเบิ่งคลิปให้น้ำเด้อนะคะ FC นะคะพยายามเบิ่งคลิปโดยที่ว่าบ่ข้ามโฆษณานะคะสวัสดีค่ะ